ช่วยรอดแล้วมันขึ้นสมองคุณเข้าไปในสมองในหัวใจคุณได้อย่างไรนั่นคือคำถามที่คุณต้องหาทำตอบให้ได้ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้มันก็สามารถช่วยคุณดีได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องการให้ให้ให้ชีวิตคุณเนี่ยไม่สูญเปล่าไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะทุกข์แล้วเอาตายไปทั้งความทุกข์ถ้าต้องการที่จะมีความสุขและความสมปรารถนาต้องต้องการสิ่งที่ช่วยท่านต้องการคลื่นนำทางต้องการตัวนำทางจิตวิญญาณของคุณคุณจึงจะประสบความสำเร็จเพราะคุณจะสำเร็จได้ต้องอาศัยผู้อื่นจากลมหายใจของคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจคุณกับหัวใจคนอื่นต้องมีความผูกพันและมีระดับคลื่นความถี่เดียวกันมันถึงจะเกื้อกูลกันถึงจะโอบอ้อมอารีต่อคุณแล้วถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็ไปนั่นให้คุณไปทำยังไงเป็นสวดไปทำบุญยังไงก็ไม่เกิดนะครับไม่ work หรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสร้างเนี่ยไม่ได้สร้างวัดนะครับเราสร้างวิหารให้กับ King of the Gods นะครับกษัตริย์แห่งพระผู้เป็นเจ้า ที่จะลงมาประทับได้ นะฮะเราจะได้เป็นที่พึ่งของเรา อันนี้ครับกฎของความยิ่งใหญ่ต้องอาศัยความต่ำต้อยเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะเป็นวิหารเล็กๆแต่เป็นวิหารของสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งยิ่งโดดเดี่ยวยิ่งกำพร้าเนี่ยนะครับคือซุส เพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่คืออาศัยความต่อเนื่องความต่อเนื่องหมายถึงความยาวไกลความยาวไกลหมายถึงการกลับสู่ต้นกำเนิดเพราะฉะนั้นการกลับสู่ต้นกำเนิดนี่นะครับคุณก็จะรู้ได้เลยครับว่ามันเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นการวงกลมการกลับคืนสู่วงกลมนี่แหละครับสุดยอดครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดท่านก็จะได้ประโยชน์มันถ้าท่านไม่เข้าใจจงลืมมันซะแล้วคราวหน้าท่านก็จะไปดูมันนะครับมันไร้สาระใช่ไหมฮะท่านเองมีความเชื่อจากเจ้ากรรมนายเวรท่านก็ไปรับใช้เจ้ากรรมนายเวรถ้าท่านเชื่ออย่างนั้นท่านขัดกับคำสอนคำสอนหมายความว่าไงไปฮะสอนให้อย่าใส่ใจต่ออดีตอย่าทวินหาอนาคตจะพบสุขในปัจจุบัน
อืม
แต่ท่านไม่เชื่อท่านไปเชื่อไอ้คนที่ทรยศต่อคำสอนบอกว่าท่านมีเจ้ากรรมนายเวรตัวมันเองก็มีเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละครับเหมือนอย่างคนจ้างบาปเนี่ยครับเนี่ยใกล้ฤดูเลือกตั้ง ถ้าท่านให้ดาบกับกับคนชั่วไปท่านก็รู้ว่าท่านต้องเป็นผู้รับบาป เพราะทำไมถ้าท่านไม่ให้ดาบเขาไปเขาก็ไม่สามารถไปสร้างความชั่วและสร้างบาปให้กับแผ่นดิน
อืม
เมื่อสร้างบาปให้แผ่นดินท่านเองต้องต้องเป็นผู้รับบาปจากแผ่นดินการรับบาปของท่านคืออะไรความยากจนนะครับ เขาให้ท่านครั้งหนึ่งแต่เขาอยู่ไปสี่ปีท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานไปสี่ปี บางคนนี่แหละครับไปรักเขา เพราะว่าเขานั้นดูว่าเขามั่งคั่งแต่เขาไม่เคยให้อะไรกับท่าน เพราะฉะนั้นท่านมีอำนาจแต่ท่านเอาอำนาจไปให้กับกว่าสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ท่านต้องรับผลนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านพิจารณาก่อนที่ท่านจะให้ดาบใครหรือสิทธิของท่านกับใครจงพิจารณาว่าท่านให้ดาบไปทำร้ายประเทศเราไหม ถ้าให้ดาบแล้วไปทำร้ายประเทศท่านต้องรับผลนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึงยากจนกันอยู่อย่างนี้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับจงพิจารณาให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านเข้าใจสิ่งต่างๆท่านก็ไม่อยากไปยุ่งกับสิ่งเหล่านั้นท่านก็หาทางเอาตัวรอดหนึ่งท่านต้องสร้าง Product หรือผลิตภัณฑ์ของท่านขึ้นมา สองท่านก็รวมกลุ่มกับเรา แล้วก็สาม ท่านก็ต้องมีพระผู้ช่วยให้รอด ท่านจะได้สังคมใหม่ศรัทธาใหม่ ซึ่งยิ่งใหญ่แล้วก็รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ พูดง่ายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องรู้สึกได้ถึงแรงอธิษฐาน ถ้าไม่สามารถรู้สึกได้ถึงแรงอธิษฐานสิ่งนั้นไม่ใช่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะหมายความว่าไม่มีการเปิดสัญญาณหรือเชื่อมกับสัญญาณอันศักดิ์สิทธิ์หรือเชื่อมกับไฟฟ้าสถิตเพราะฉะนั้นเคมีจึงไม่มีแรงสั่นสะเทือนให้คุณรู้สึกได้แต่สถิตสามารถทำให้คุณรู้สึกได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันใดเนี่ยคุณได้จับซุสเหรียญอันเหรียญแห่งพระผู้ช่วยให้รอด วันนั้นถือว่าคุณเกิดมาไม่เสียชาติเกิดครับ เพราะทำไมเกิดมาทันยุคนี้คุณรู้ไหมซุสหรือซีอุสซีอุสก็คือสีอานแต่คุณก็ไม่เข้าใจ นะสีอานหรือเมซีอาก็อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบางคนเนี่ยไปยึดว่าสีอานต้องมาอีก ห้าพัน ปี
อืม
ก็สิ้นโลกไปแล้วอาจจะมาทำไม แต่คุณเชื่อว่า ปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง เนี่ย จะสิ้นโลก แต่คุณก็เชื่ออีกเหมือนกันว่าสีอานจะมาอีก ห้าพัน ปี ผมคิดว่าคุณลองพิจารณาใหม่ว่าปัญญาอักเสบไหม หรือสับสนไหม คุณอย่าเชื่อหนังสือคุณจงเชื่อความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นมีฮะ <coughs> ในเว็บบางที Google เนี่ยบางทีบางเว็บก็ด่าผมนะครับ ผมก็คิดว่าคนที่ด่าผมเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องจบสิ้น เพราะฉะนั้น ลมหายใจเขาก็จะกลับคืนสู่ดิน ไฟในหัวใจเขาก็จะกลับคืนสู่ฟ้า หมายความว่าเขาจะได้ไปเกิดใหม่ เพราะฉะนั้น การทดลองที่ดีที่สุดเนี่ยต้องทดลองต่อผู้ที่จ้วงจับจ้วงล่วงเกินกับเรา เราได้รู้ว่าเรามีอำนาจแห่งซุสจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงเขาเป็น เราแค่เช็คเรามีคลื่นแล้วก็โอเคแล้ว
อืม
ถ้าวันนั้นคนนั้นมีแต่ความทุกข์ไม่มีกินนั่งหรือมีแต่พรรคพวกนาด่าทอหรืออะไรต่างๆหรือวงสะท้องหรือเมียไม่ถูกใจหรืออะไรก็ตามเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้เมื่อไหร่นั่นละคือมันมาจากฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่ลบหลู่ดูถูกผมก็คือดูถูกซุส ดูถูก King of the God หรือพระเจ้า หรือกษัตริย์แห่งพระผู้เป็นเจ้า
อืม
คือจำไหมครับมนุษย์เราเกิดมาเพื่อจะเป็นอะไรก็ได้แต่รู้ถึงวิธีทางที่จะเป็นไหม
อืม
ถ้าเรากล้าคิดมันก็กล้าเป็นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามพระเจ้าคือใคร เราคือเราเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ภูมิใจที่ผมจะเป็นตัวอะไรนะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใส่ ดี วี ดี ของซูสไว้หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมเว็บไซต์ของซูส
ค่ะ
เพราะมันทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องช่วยถ้าผมดาวน์โหลดทุกอย่างข้อมูลไปในเหรียญนี้แล้วท่านหลับตาแล้วท่านก็คิดว่าข้าแต่เหรียญแห่งพระผู้ช่วยให้รอด
อืม
สามารถที่จะทำให้ท่านได้รอดจากความทุกข์กายทุกข์ใจ และทุกข์ตาหรือทำให้ท่านรอดไปจากหนี้สินได้หรือทำให้รอดจาก ความเจ็บป่วยได้ ท่านลองดูครับถ้ามันมีคลื่นในหัวใจตอบรับก็แสดงว่ามันจริงหรือมีคลื่นในสมองตอบรับก็แสดงว่ามันจริง
อืม
นี่ขนาดท่านได้เหรียญเลยนะแล้วถ้าท่านเป็นบุตรธิดาแห่งซูสท่านก็สุดๆนะครับ พูดง่ายๆไม่มีเหรียญใดที่จะเขียนว่า King of the Gods นะครับต้องแน่จริงๆครับ
อืม
แล้วไม่มีคนไหนในการสร้างโลกมาว่าเป็นเหรียญของซูสนะครับต้องแน่จริงๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่รู้เขาเล่นอยู่กับอะไรครับเขาเล่นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือความศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลนะครับเขาจึงต้องเข้าถึงคำว่า beyond the secret คือสิ่งที่อยู่เหนือความลับทั้งมวล ถ้าเขาไม่เข้าใจกลไกสิ่งที่อยู่เหนือความลับหรือควบคุมความลับนี้ไว้รอเล่นก็เสร็จแล้วครับแค่ว่าเขากลัวในเรื่องลบหลู่ดูถูกมีบาปมีกรรมเนี่ยเขาก็ไปไม่ถึงแล้วครับเขาตายเพราะบาปที่เขาคิดแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญที่เขาสร้างก็เป็นไม่มีอะไรครับมีแต่บาปที่เขาต้องกระทำซ้ำใครได้ทำบุญเนี่ยสังเกตไหมต้องทำซ้ำ ถ้าใครทำซ้ำถือว่าการกระทำซ้ำนั่นแหละเป็นบาปครับคือการประทับทำซ้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นเทพยดาจะไม่มีอดีตครับ มีแต่ปัจจุบันและไม่ใส่ใจต่ออนาคตครับมีชีวิตปัจจุบันเพื่อการกระทำเพื่อให้ก่อเกิดผลดีต่ออนาคตครับ เพราะฉะนั้นท่านจะไม่จนครับท่านจงสร้าง product ของท่านหรือสร้างผลิตภัณฑ์ของท่านแทนรูปลักษณ์ของท่านแทนความสามารถทั้งร่างกายชีวิตจิตวิญญาณของท่านสร้างสิ่งใดขึ้นมาสักสิ่งหนึ่ง แล้วท่านขายคนเขาซื้อสินค้าท่านก็คือซื้อความสามารถของท่านความเป็นอัจฉริยภาพของท่าน แต่เมื่อท่านไม่มีเงินจะไปสร้างท่านก็ไปซื้ออะไรก็ได้ครับสินค้ายาสีฟันสบู่ที่ก็เป็นยี่ห้อเดิมของเขานะครับแล้วก็แปะฉลากทับลงไปคือคัดสรรคุณภาพโดยท่านแต่ของผมไม่ใช่ครับหมายความสินค้าของเราคืออภิเษกหมดครับคือแปลงจากไฟฟ้าเคมีของสินค้านั้นให้เป็นไฟฟ้าสถิตครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนบริโภคสิ่งที่เป็นจากมาไฟฟ้าสถิตเขาจะมีจิตใจที่โปร่งบางเบา เพราะเขาค่อยๆแปลงสัญญาณไฟฟ้าเคมีให้เป็นสถิตครับเขาคิดอะไรเขาจะเกิดครับเพราะสถิตนั้นใหญ่กว่าเคมีครับฟ้านั้นใหญ่กว่าดินนะครับใหญ่กว่าโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้คุณก็จะใช้แต่สินค้าของซูสและในโลกไม่มีใครทำได้ครับไม่ใช่เอาสติกเกอร์ไปติดคำว่าซูสแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่ผ่านการอภิเษกจากผมนะครับเหมือนอย่างที่พระคริสต์บอกนะครับไม่มีใครสามารถเข้าถึงถึงพระผู้เป็นเจ้าได้โดยไม่ผ่านพระคริสต์แล้วก่อนผมไม่เชื่อนะครับบอกทำไมต้องผูกขาดแต่ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจแล้วเพราะทำไมครับเพราะพระคริสต์เนี่ยถือว่าตนเป็นบุตรแห่งพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเหมือนกับเป็นตัวแทนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านเท่านั้นที่จะนำพาจิตวิญญาณของคนอื่นเข้าไปสู่จิตวิญญาณแห่งพระผู้เป็นเจ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเข้าใจตอนนี้
อืม
แล้วก็เข้าใจอีกแล้วครับว่าทำไมท่านหนึ่งไม่มีพ่อถึงเกิดกับพระมาริยา ก็หมายความว่า เกิดจากเทพครับจากซุสเนี่ยก็คือ หมายความว่าผสมสู่ก็ก่อให้เกิดอะไรไหมครับเขาเรียกครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพ
อืม
เพราะฉะนั้นพระคริสต์ก็คือครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพ ถามว่าจริงไหมปัจจุบันน่าจะจริงครับเพราะมันโคลนนิ่งได้เดี๋ยวนี้ครับเอาเซลล์อะไรก็ได้ครับไปใส่ในรังไข่ในไข่นะครับก็ออกแล้วครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับ
อืม
<coughs> ที่เซลล์นั้นเซลล์ใดเซลล์หนึ่งของของในมดลูกที่ตกเข้าไปในไข่แล้วก่อให้เกิดเป็นสิ่งนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่างวัวขนเนี่ยในไอโคเบเนี่ยเขาเอาเซลล์ที่หูนะครับแล้วไปใส่เด็กไข่ตัวเมียนะครับมันยังเกิดเลยเพราะมันไม่สามารถผสมพันธุ์แล้วมันอายุมันมากแล้วนะครับมันไม่มีแรงทำนั่นคือความเป็นจริงเราจึงเรียกว่าสามารถ โคลนนิ่งได้
อืม
สามารถเคาะอะไรได้ อย่างนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในล้านล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Jesus Christ Jesus ก็คือจูปิเตอร์บวกซีอุสนะครับที่เรียกว่า Jesus นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ลบหลู่ใน